จับคู่เลขล่าง จับคู่ล่าง วันที่วันที่หนึ่งกยวันที่หนึ่งกย สองห้า หกสี่ จับคู่เลขล่าง ถ้าจับคู่เลขล่าง พี่น้องว่า จับตัวใดดี ผมมัก เอาเอาเอาวิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง ล่าง วิ่งล่างนี่ผมมักศูนย์ ผมมักศูนย์ กับเก้า รอง ตัวรองได้พี่น้องมา ห้า หก เจ็ด นี่ครับผมมักตัวรองมัน เพราะว่าเลข สูตรวิ่งสามตัว สามตัวนี่ไปได้ทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าวิ่งล่างงวดผมมักวิ่งมักศูนย์กับ กับเก้า แต่ว่าผมก็จะนำเลขมาจับคู่ให้พี่น้องได้ชมกันเอามาจับคู่เลขชน จับคู่เลขชน เอาถามาเก่า ถามาเก่า ถามาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือสองเก้า สี่เก้า ผมมักเลขลางงวดผมมักแบบคู่ขี้ แต่ว่าผมใจผมมันก็หนักไปทางเลขขี้มากกว่า แต่ผมก็จับตามตามสูตรที่ออกมาเด้อครับพี่น้องเด้อ จับตามสูตรที่ออกมา แต่ว่าใจผมมัก เลขที่ติด ติดเลขขี้ ถามาเก้า ถามาหนึ่ง แต่ถามาสอง เพราะว่าเลขเลขสูตรมีเลขสอง ถามาสอง ถามาสอง ถามาสองก็คือ สองเก้า สองห้า สองเจ็ด สองเก้าสองห้าสองเจ็ด ถามาสอง แต่ถ้ามา ตัวอื่นนะพี่น้อง มีอีกบ่ มันก็บ่มีเด้ครับพี่น้อง มันก็มีแค่นี้มันก็มี มันก็มีแค่ห้าศูนย์กับศูนย์เจ็ด สามศูนย์ สองห้าสองเจ็ด อันนี้เบิ่งไว้แค่เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นเลขคำนวณ ตามสูตรซื่อๆเด้อครับพี่น้องเบิ่งไว้แค่เป็นแนวทาง สูตรล่าง มันก็มี เอาไว้แน่เลข เอาหอยไว้แน่ นี่หอยไว้พี่น้องศูนย์หนึ่ง หอยไว้คือศูนย์หนึ่ง ผมอย่ามันคุยรวยไปทางเลขเลี่ยง คุยรวยในภาษาอีสานเด้อครับเด้อคุยรวย <laughs> เป็นภาษาอีสานบ้านเฮาคุยรวย หรือว่ามันรวย <laughs> เป็นภาษาอีสานเด้อครับเด้อพี่น้องอาจจะบ่เคยได้ยินได้คุยรวย <laughs> เออ เออ นะครับเนาะ ผมก็จับเอาเลขตามสูตรที่ เฮ็ดออกมานะครับพี่น้อง เออผมก็เฮ็ดเอาตามสูตรที่ออกมานะครับเนาะ เอาอีกจักตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะเอาอีกจักตัวหนึ่ง ออกแบบเป็นเลขเลี่ยง เลขเลี่ยงก็คือห้าหก เอาซ้ำนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ เลขเลข จับคู่เลขล่างเด้อครับพี่น้องเด้อ จับคู่เลขล่าง แต่ว่า ผมก็บ่ทันรับประกันให้เด้อครับพี่น้องสูตรนี้ ผมก็บ่ทันรับประกันให้ ว่ามันจะชัวร์ แต่ค่ะให้พี่น้องผู้เขามารับชมก็เบิ่งไว้แค่เป็นแนวทางก่อนเนาะครับเนาะ ถ้าสูตรมันแม่น งวดหน้า จังมาลุยกัน กันใหม่ครับพี่น้องครับนี่ครับสูตรคู่ประกบมัน สูตรคู่ประกบมันก็เป็นแบบนี้ นี่คือสิบ สิบบนบวก สิบล่าง เอามาบวกกัน ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าบวกสามคงที่ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็ ศูนย์ คือเลข หน่วยบน บวก หน่วยบนบวกสิบล่าง มันบวกกันแล้วมันก็ได้สอง สองบวกหกคงที่มันก็ได้แปด เก้าศูนย์หนึ่ง เอา พี่น้องครับ เอาซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในจังว่ากันใหม่แต่ว่าคลิปเด็กล่างผมลงแค่คลิปเดียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผมลงให้พี่น้องแค่คลิปเดียวนี่ก็ขอ ให้พี่น้องสุขสมหวังมีโชคมีลาภกันคู่คู่คู่คนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ